เอาครับวันนี้ บนเขื่อนขุนด่านครับหมอกและควันเยอะมาก พาหลานๆพี่สาวมาเดินครับ สูตรโอโซน แม่บ้านวิ่งแล้ววิ่งโชว์ครับ เอาครับ เดินเร็วๆหน่อยครับวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเออ วิ่งหน่อยเร็วๆไอ้โลกเร็วฮีโร่วิ่งวิ่งเร็ว เอาแลนโซ่จังหน่อยหน่อยเร็วว่าเขาแข็งแรงเนี่ยมาแถวนี้ห้ามนอนครับต้องตื่นแต่เช้าครับ มาเร็วๆวันนี้อากาศดีครับหลังฝนตก หมอกและควันเยอะครับ เอาไวๆแลนไวๆ ผู้ไปแลนอยู่ในหมอกผู้ แม่ไปยีไป ไปสูดออกซิเจนก่อนเร็ว มาเร็วๆ มาป่ะ